สวัสดีครับทุกๆคนครับขอต้อนรับเข้าสู่หลอนตามสั่ง อยู่กับผมครับหนึ่ง หนึ่ง แอล ซี เรื่องราวความสยองขวัญใน อี พี นี้ครับเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ของผู้ฟังทางบ้านที่ได้ส่งเข้ามา เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสถานศึกษาแห่งหนึ่งในจังหวัดจุดๆๆทางภาคใต้ เรื่องราวในวันนี้เนี่ยผมบอกตามตรงครับว่าผมไม่สามารถที่จะอธิบายได้แบบชัดๆว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในจังหวัดไหนสถานที่ใด แต่แน่นอนครับผมก็มีคำใบ้กับทุกคนได้รับฟังลองทายกันเล่นดู คำใบ้ของเรื่องราวในวันนี้ครับผมจะขอใบ้เป็นอักษรสองตัวเป็นตัวมอม้าแล้วก็ออ่าง เอาเป็นว่าถ้าผู้ฟังทางบ้านท่านใดนะครับรู้ว่าเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในต่อไปนี้เนี่ยคือที่ใด ขอความกรุณาอย่าคอมเมนต์ชื่อสถานศึกษานี้ลงไปนะครับเพราะเนื่องจากว่าเรื่องราวต่อไปนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถานศึกษาเพียงแต่ว่าเรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในละแวกสถานศึกษาแห่งนี้ นั่นก็คือ หอพักแห่งหนึ่งครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังกันนี้ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าจะต้องใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆเพราะเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังในต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์สยองขวัญที่เกิดขึ้นจริง กับผู้ฟังทางบ้าน เรื่องราวในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวสุดหลอนจากคุณจูน คุณจูนเนี่ยได้เล่าให้ผมฟังครับว่าปกติแล้วเนี่ยตัวเองจะเป็นคนชอบฟังเรื่องราวสยองขวัญของช่อง nuenglc เราแบบย้อนหลังไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ก็ดีหรือ Spotify ก็ดี วันนี้เนี่ยมีโอกาสอยากจะส่งเรื่องราวของตัวเองครับมาให้ผมเนี่ยได้เล่าให้กับทุกคนได้รับฟังกัน เป็นประสบการณ์ที่ตัวเองเนี่ยไปเจอมาตอนสมัยเรียนเลยแหละครับ เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นตอนสมัยที่คุณจูนครับเรียนอยู่ในสถานศึกษาแห่งหนึ่ง อักษรย่อสองตัวเหมือนที่ผมบอกไป เรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นในตอนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ช่วงนั้นเนี่ยแหละครับคุณจูนได้ย้ายเข้ามาอยู่หอพักหญิง ซึ่งหอพักนี้ มันอยู่ในรั้วของสถานศึกษา ในสมัยนั้นเนี่ยช่วงปีสองห้าห้าสามเนี่ยคนค่อนข้างที่จะเงียบ นักศึกษาที่มีก็ยิ่งน้อย พอตกกลางคืนทีไรเนี่ยคือมันจะเงียบสงัดมาก ด้านหลังของสถานศึกษาแห่งนี้เนี่ยมันจะเป็นภูเขาครับทั้งสองด้านเลย มีสระน้ำที่เคยเป็นเหมืองเก่าแล้วก็มีเรื่องราวเล่ากันว่า สระน้ำแห่งนี้ที่เคยเป็นเหมือง ตรงนี้เนี่ยมันลึกมากแล้วก็มีคนเสียชีวิต ตอนสมัยเหมืองถล่มเมื่อก่อนเนี่ยมีคนตายมีคนเจ็บนับไม่ถ้วนเรื่องสยองขวัญเนี่ยไม่ต้องพูดถึง ตอนสมัยที่คุณจูนย้ายเข้ามานี่แหละครับอยู่หอในเนี่ยเป็นปีแรก จากที่ไม่เคยข้องเกี่ยวหรือสนใจเกี่ยวกับเรื่องผีอะไรเลย ก็เคยได้ยินเรื่องเล่าจากที่นี่เนี่ยเยอะพอสมควร เวลาทำกิจกรรมตัวเองเนี่ยก็จะมีอาการแปลกๆคล้ายกับว่าตัวเองเนี่ยโดนผีเข้า เป็นแบบนี้แทบจะทุกครั้งเรียกได้ว่าการทำกิจกรรมรับน้องทีไรเธอจะเริ่มมีอาการแบบแปลกๆเกิดขึ้นกับตัวเอง เริ่มอ่อนเพลียบ้างเริ่มรู้สึกไม่เป็นตัวเอง บางครั้งบางคราวเพื่อนเนี่ยบอกว่าเธอนั้นกรีดออกมาแต่ตัวของเธอเนี่ยแทบจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้น ด้วยความที่ว่าในจังหวัดเนี่ยจะมีการประกอบพิธีกรรมเกี่ยวกับการเข้าทรงอะไรต่างๆนานาเป็นเรื่องที่คนส่วนมากเนี่ยคุ้นเคยเป็นอย่างดี ทุกๆครั้งเวลาเกิดเหตุการณ์ผีเข้าในขณะที่ทำกิจกรรมรับน้องก็จะมีคนครับที่เขารู้ดีว่าต้องทำอย่างไรต้องโทรตามใครมา เวลามีคนโดนผีเข้าหรือตัวเธอเนี่ยเริ่มมีอาการแปลกๆเพื่อนคนหนึ่งนี่แหละครับเขาก็จะหาพวกพระเครื่องอะไรเนี่ยมาคล้องเอาไว้สวดมนต์บทของเขาอะไรไปจนตัวของเธอครับเริ่มรู้สึกดี บางครั้งเนี่ยเพื่อนบอกว่าเธอมักจะกรีดออกมาโดยที่ไม่ทราบสาเหตุเวลาเธอมีอาการแปลกๆพวกเพื่อนๆที่เขามีวิชาที่เคยเป็นร่างทรงหรือเป็นร่างทรงเนี่ยเขาก็จะเอาพวกของมาทำพิธีอะไรต่างๆครับมาสวดเป็นภาษาจีนบ้างสวดเป็นคาถาแบบภาษาบาลงบาลีบ้างแล้วแต่คนที่จะมาไล่ให้ ทุกๆครั้งครับเวลาที่เกิดการรับน้องเนี่ยเธอจะมีอาการแปลกๆแบบนี้เกิดขึ้นพอหลังจากที่จบพิธีเนี่ยเธอเหมือนกับจะเริ่มดีขึ้นแต่สำหรับตัวเธอนะครับตอนที่มีอาการแปลกๆเธอรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นลมวูบล้มลงไปแค่นั้นเองแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ไม่รู้ตัวอีกเลย ไม่ว่าตัวเองจะพูดอะไรออกมาจะทำปฏิกิริยาอะไรต่างๆนานาร่างกายเนี่ยมันจะควบคุมไม่ได้ หูเนี่ยยังคงได้ยินครับว่าเพื่อนๆเนี่ยพูดตลอดว่าจูนอย่าเพิ่งเป็นอะไรจูนอย่าเพิ่งเป็นนู่นอย่างนี้อะไรต่างๆแต่ว่าตัวเธอเนี่ย ไม่สามารถที่จะควบคุมร่างกายเธอได้ มันเป็นแบบนี้อยู่บ่อยครับจนเพื่อนๆเนี่ยเริ่มกลัวเธอบางคนเนี่ยก็ถามไถ่ด้วยความห่วงใยถามว่าไหวไหมจูนโอเคหรือเปล่า ตัวของเธอเองเนี่ยก็กลัวตัวเองซะมากกว่าแล้วก็ตั้งข้อสงสัยให้กับตัวเองนี่แหละครับว่า ทำไมเรื่องราวอะไรแบบนี้มันต้องเกิดขึ้นกับตัวเธอ ตั้งแต่ที่ย้ายมาเรียนที่นี่ ก็มีอาการแปลกๆแบบนี้ เวลากลับไปบ้านที่ต่างจังหวัด ก็จะเล่าให้กับแม่ฟัง แม่เนี่ยก็มักจะพาไปหาพระที่ศาลเจ้าผูกข้อไม้ข้อมืออะไรให้ พักหลังๆมาหลังจากที่แม่เนี่ยพาไปศาลเจ้าบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น อาการผีเข้าอาการอะไรแปลกๆเนี่ยก็เริ่มที่จะไม่ค่อยมี จนกระทั่งเนี่ยจบการรับน้องเธอก็อาการดีขึ้นครับอาการผีเข้าอะไรต่างๆเนี่ยก็เริ่มไม่ค่อยมี จนกระทั่งตัวของคุณจูนเนี่ย เรียนเข้าสู่ปีที่สองเธอเนี่ยพยายามที่จะหลีกเลี่ยงไม่เข้าร่วมกิจกรรมตอนดึกๆเพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดตัวเองไป มันจะกลับมีอาการแบบนั้นกลับมาอีก ตัวของเธอเนี่ยตอนที่เรียนปีสอง เลยตัดสินใจไปเข้าชมรมพระพุทธศาสนาแทน เพราะว่าอยากจะนั่งสมาธิ อยากจะอุทิศบุญส่วนกุศล ให้กับสิ่งต่างๆที่มันมองไม่เห็น อีกใจหนึ่งก็คือ อยากจะให้ตัวเองเนี่ยมีสมาธิในการเรียนแล้วก็ตอนสอบมากยิ่งขึ้น ตอนที่มาเรียนอยู่ที่ชมรมพระพุทธศาสนานี้เนี่ย ก็ได้ไปเจอกับเพื่อนกลุ่มหนึ่ง เป็นกลุ่มที่มักจะพากันไปทำบุญนั่งสมาธิเข้าวัดบวชชีพราหมณ์ทำอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทำบุญนี่แหละครับไปตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆในจังหวัดเนี่ยกันบ่อยมาก ตัวของเธอเองเนี่ยก็เริ่มรู้สึกสบายใจ ไม่ได้เจอเรื่องราวลี้ลับมาสักพักใหญ่ๆเลย จนกระทั่ง มาถึงวันวันหนึ่งครับ วันนี้เนี่ยเธอจำได้ดี มันเป็นวันศุกร์ วันศุกร์ที่พี่รูเมทเนี่ยมาบอกว่า จูน เสาร์อาทิตย์นี้จะไม่อยู่นะ จะไปช่วยมหาลัยทำกิจกรรมที่จังหวัดสงขลาแล้วเดี๋ยวจะกลับมาวันจันทร์ ตอนนั้นเนี่ยเธอก็คิดดีแล้วครับว่าอืมก็ดีเหมือนกันได้อยู่หอคนเดียวได้ดูหนังฟังเพลงสบายใจ หลังจากที่พี่พูดจบนี่แหละครับคืนวันเสาร์เนี่ยก็ดูหนังไปจนดึก ถึงเวลาประมาณเที่ยงคืนเห็นจะได้ พอหนังจบอะไรเสร็จปุ๊บก็เตรียมตัวที่จะเข้านอน ผมขออนุญาตอธิบายลักษณะของหอให้ฟังนะครับว่าห้องของคุณจูนที่นอนกับพี่รูเมทเนี่ยเป็นอย่างไร เปิดประตูเข้ามาครับ ตู้เสื้อผ้าจะอยู่ทางด้านซ้าย เตียงนอนจะอยู่ทางด้านขวา ด้านในสุดเนี่ยจะเป็นห้องน้ำ แล้วก็จะมีระเบียงเล็กๆเตียงนอนแรกเนี่ยเป็นเตียงนอนของพี่รูเมท เตียงที่สอง เป็นเตียงนอนของคุณจูน ที่ประตู มันจะมีโซ่สั้นๆเพื่อล็อกเอาไว้ไม่ให้คนเนี่ยเปิดประตูเข้ามาได้แบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือโซ่ที่เวลาเราไปตามโรงแรมเนี่ยเขาจะมีให้คล้องเอาไว้ครับเวลาเปิดประตูเนี่ยคือจะเปิดได้ไม่สุดมันจะติดโซ่นี้ ประตูก็จะมีโซ่นี่แหละครับที่คล้องเอาไว้เพื่อไม่ให้คนแปลกหน้าเนี่ยเปิดเข้ามาได้ ตัวของเธอเองกับพี่รูเมทเนี่ยเวลาอีกคนกลับบ้านหรือเวลาไปต่างจังหวัดหลายๆวัน ก็มักจะคล้องกลอนนี้เอาไว้เพื่อความสบายใจ หลังจากที่เตรียมตัวที่จะเข้านอนในค่ำคืนนี้เธอก็ปิดไฟ แล้วก็ล้มตัวลงนอนไปได้สักพักหนึ่ง เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆมันเป็นเสียงดังแก๊ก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  เหมือนมีคนกำลังไขประตูห้อง เธอเนี่ยคิดในใจว่า พี่รูมเมทบอกว่าจะไปต่างจังหวัด กลับมาแล้วเหรอ ทำไมกลับมาเร็วกว่าที่พี่แกบอกเอาไว้ ตอนนั้นเองเธอก็เลยลุกขึ้นครับจะไปปลดโซ่ที่ประตู แต่ปรากฏว่า ในขณะที่ตัวเองเนี่ยกำลังจะลุกขึ้นไป เธอได้เห็นว่ามันมีเงาตะคุ่มตะคุ่ม ลักษณะเนี่ยเหมือนกับเป็นรูปร่างของคนเลยแหละครับ เดินเข้ามาในห้องแล้ว ตอนนั้นเองเนี่ยเธอก็คิดว่า อ๋อสงสัยตัวเอง คงจะลืมล็อกโซ่ละมั้งคงจะลืมคล้องโซ่ ตอนนั้นได้เห็นว่ามีเงาเนี่ยเดินเข้ามา เธอคิดว่าเป็นพี่รูมเมทครับเดินเข้ามาในห้องแล้วเลยล้มตัวลงนอนต่อ แล้วก็มองเงาตะคุ่มตะคุ่มนี่แหละครับที่เดินไปเดินมาอยู่ในห้อง เธอก็ได้เห็นว่าเป็นพี่รูมเมทนี่แหละครับเดินเข้ามาเงียบๆเดินไปเดินมาไม่ได้ส่งเสียงอะไร ในขณะที่เธอเนี่ยกำลังมองมองดูนี้เธอก็ค่อยๆเคลิ้มหลับต่อ ในขณะที่หลับไปสิ่งที่เธอเห็นว่ามีคนกำลังเดินอยู่ในห้องเนี่ยก็ยังคงเดินวนไปวนมา ขณะที่เธอหลับตาและพยายามที่จะนอนต่อ เธอก็เหมือนกับจะมีความรู้สึกแปลกๆเริ่มรู้สึกว่า นี่มันน่าจะไม่ใช่พี่รูมเมทแล้วแต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่าสงสัยจะเป็นพี่รูมเมทจริงๆหรือเปล่า เพราะเนื่องจากว่าเวลาพี่รูมเมทแกกลับมาดึกๆหรือเวลาเธอกลับมาดึกๆเนี่ยต่างคนต่างก็จะปิดไฟกันครับจะไม่มีใครเปิดไฟเนื่องจากว่าไม่อยากเป็นการรบกวนคนที่นอนอยู่ในห้อง ก็จะเป็นแบบนี้อยู่ทุกๆครั้งครับคือถ้าเธอนอนก่อนพี่รูมเมทเข้ามาแกก็จะเดินทำนู่นทำนี่อาบน้ำอาบท่าแล้วก็ค่อยเข้านอนหรือบางทีเวลาเธอกลับมาดึกเนี่ยเธอก็จะค่อยๆเดินย่องๆให้พี่แกนอนหลับสบายตัวเธอก็จะไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ล้มตัวลงนอนเตียงของเธอเอง แต่ในค่ำคืนนี้เนี่ยแปลก มันแปลกตรงที่ว่าตอนที่เธอนอนอยู่เนี่ย เริ่มรู้สึกได้ยินเสียง เป็นเสียงการเดินไปเดินมาแล้วมันก็เริ่มเข้ามาใกล้เตียงเธอ ในขณะเดียวกันที่เธอกำลังข่มตานอนอยู่นี้ ก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเตียงของเธอนั้น มันค่อยๆยุบฮวบลงไป เหมือนมีใครค่อยๆคลานขึ้นมาบนเตียงนอน ด้วยความที่ว่าเธอเนี่ยนอนตะแคงขวา หันหน้าออกไปทางนอกระเบียงหันหลังให้กับประตู ตอนนั้นเองที่มีความรู้สึกเหมือนมีคนขึ้นมาอยู่บนเตียง ก็เริ่มรู้สึกแปลกๆเพราะว่าถ้าเป็นพี่รูมเมทจริงๆเนี่ย ทำไมเขาไม่ไปนอนเตียงตัวเอง เริ่มสังหรณ์ใจ ว่าสิ่งที่เห็นว่ามีคนเดินอยู่ในห้องเนี่ย น่าจะไม่ใช่พี่รูมเมทอย่างแน่นอน เพราะว่าไม่ได้สนิทอะไรกันขนาดนั้นที่จะเคยมานอนขึ้นบนเตียงเดียวกันด้วยความที่ว่าตัวของเธอและพี่รูมเมทเนี่ยต่างคนต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันมากพฤติกรรมการขึ้นมานอนบนเตียงด้วยกันเนี่ยไม่น่าจะมีอย่างแน่นอน ตอนนั้นตัวของเธอเนี่ยขนลุกซู่ไปหมด รู้ได้ทันทีว่า เงาที่เธอเห็นว่าเดินไปเดินมาแล้วขึ้นมาอยู่บนเตียงเธอตอนนี้ ไม่ใช่พี่รูมเมท แต่มันน่าจะเป็นผีอย่างแน่นอน คิดในใจตอนนั้นพยายามจะดิ้นและจะลุกวิ่งไปให้ไกลที่สุด แต่ตัวของเธอเนี่ยก็ขยับไม่ได้ ตัวเนี่ยแข็งไปหมด ไม่ว่าจะพยายามขยับตัวเท่าไหร่ก็ทำไม่ได้ครับเธอในตอนนั้นเนี่ยพยายามสวดมนต์ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาจนจบครับความรู้สึกด้านหลังเนี่ยก็ยังรู้สึกตลอดเวลา เหมือนมีคนเนี่ยมานอนซุกอยู่บนหลังเธอ ในท่าที่นอนกอดเข่า ตัวงอรวบมือทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน ในขณะที่เธอเนี่ยพยายามท่องบทสวดมนต์เท่าที่เธอจะจำได้ ไอ้ความรู้สึกที่ว่ามีคนมานอนอยู่ด้านหลังเธอ ที่แรกเนี่ยที่เขานอนอยู่เงียบๆนอนขดตัวเงียบๆเนี่ย หลังจากที่เธอเริ่มท่องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหังสัมมาอะไรนี้ เธอเริ่มได้ยินเสียงที่ดังมาจากด้านหลังตัวเธอครับเสียงที่ว่านี้เนี่ย มันเป็นเสียงสวดมนต์ตามเธอมา ไม่ว่าเธอจะท่องมนต์บทไหนมันจะมีเสียงอีกเสียงหนึ่งเนี่ยท่องตามเธอมาด้วยคราวนี้แหละครับขวัญกระเจิงกันเลยทีเดียวเธอภาวนาว่าให้คนข้างหลังหรือตัวข้างหลังหรือผีข้างหลังที่มันนอนขดอยู่เธอเนี่ยไปเถอะอย่ามาหลอกหลอนเธอเลย แต่ปรากฏว่ายิ่งท่องไปเรื่อยๆ บทสวดมนต์ที่คิดว่าจะไล่เขากลับกลายเป็นว่ามาท่องตามเธอซะงั้นเริ่มกลัวมากๆแล้วก็เริ่มโกรธมากๆเช่นเดียวกันไม่ว่าจะสวดอย่างไรก็ไม่ไปแถมยังมีการมาสวดสู้เธอซะอีก ยิ่งสวดไปเนี่ยก็ยิ่งหนักขึ้นเพราะจากเสียงสวดมนต์ตามเริ่มได้ยินเป็นเสียงหัวเราะหัวเราะอยู่สักพักหนึ่งก็เริ่มเป็นเสียงร้องไห้ ร้องห่มร้องไห้หนักมากๆหลังจากที่ได้ยินเสียงร้องไห้จบ สิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็เงียบหายไป ตอนนั้นเนี่ยเธอก็ท่องมาจนถึงบทแผ่เมตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์สวดแม้กระทั่งสวดมนต์ส่วนกุศลอีทางบุญญาพลังอะไรต่างๆของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แล้วก็นึกขึ้นมาได้ครับว่าตอนที่เธอเรียนอยู่ที่ชมรมพระพุทธศาสนาเนี่ยตอนที่ไปนั่งสมาธิกับชมรม เคยได้ผ้ายันสีแดงมาเก็บไว้ตรงปลอกหมอนที่ตัวเองเนี่ยหนุนเอาไว้อยู่ เลยใจแข็งครับค่อยๆพยายามออกแรงเริ่มที่จะขยับแขนได้แล้วก็เอื้อมไปหยิบผ้ายันนี้แหละครับออกมาจากหมอนพยายามอยู่สักพักใหญ่ๆเลยกว่าที่ตัวเองเนี่ยจะมีแรงที่จะยกแขนขึ้นไปหยิบมาได้จริงๆ ตอนนั้นเนี่ยนะครับหลังจากที่หยิบผ้ายันออกมาได้ปุ๊บเธอก็มาวางไว้ตรงหัวนอนเธอเลยแหละครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนกับตัวเธอจะสามารถกลับมาขยับเขยื้อนอีกครั้งหนึ่งได้เธอรีบเด้งตัวขึ้นมาลุกนั่ง แล้วก็รีบหันไปดูเลยแหละครับว่าไอ้ผีตัวไหนที่มันนอนอยู่ข้างหลังเธอ ปรากฏว่าพอเธอหันไปเท่านั้นแหละครับ ผีตัวที่มันนอนขดอยู่ด้านหลังที่มันทั้งสวดมนต์ทั้งอะไรต่างๆเนี่ย มันหายไปแล้ว มันหายราวไปกับว่าไม่เคยมีอยู่จริง เธอเนี่ยกลัวมากทั้งเหนื่อย ทั้งง่วงทั้งเพลีย ไม่กล้าที่จะขยับตัวไปไหนเลย รีบนอนคุมโปงเอาผ้ายันสีแดงผืนนั้นเนี่ยมาผูกไว้กับข้อมือตัวเอง นอนจับไว้อย่างแน่นเลยแหละครับจนตัวเองเนี่ยเผลอหลับไปจนถึงเช้า สิ่งแรกที่เธอทำตอนที่ตื่นขึ้นมาในเช้าวันนี้ เธออยากจะไปดูที่ประตูที่สุดครับ อยากจะรู้ว่าตัวเองเนี่ย ใส่โซ่คล้องเอาไว้หรือเปล่า เช้าวันนี้ครับตื่นขึ้นมาปุ๊บหันไปที่ประตู แล้วสิ่งที่ได้เห็นก็คือ โซ่เนี่ย ยังคงคล้องเอาไว้เหมือนเดิม เช้าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ เด็กหอส่วนมากเนี่ยก็จะกลับบ้าน มีแค่พี่รปภนี่แหละครับที่เป็นผู้หญิงที่จะทักทายพูดคุยดีกันตลอด เช้าวันนั้นครับหลังจากที่เธอตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าประตูเนี่ย ถูกโซ่คล้องเอาไว้ตามปกติ เธอก็รู้ทันทีเลยแหละครับว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อคืน น่าจะโดนดีเข้าให้ รีบอาบน้ำอาบท่าล้างหน้าแปรงฟันแล้วรีบวิ่งลงจากหอครับไปคุยกับพี่รปภที่อยู่ใต้หอ ไปคุยกับพี่แกแล้วก็ตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยแหละครับที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ ให้กับพี่รปภได้ฟัง พี่แกก็บอกประมาณว่า ตัวของพี่เนี่ย ก็เคยเห็นนะ ลักษณะที่เห็นเนี่ย เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆผมยาวแต่ว่าพี่เห็นจนชิน หนักสุดที่เห็นคือ ผู้หญิงคนนี้เนี่ย เดินผ่านตรงโต๊ะพี่แล้วก็เดินขึ้นหอไป พี่เริ่มเห็นจนเป็นเรื่องปกติแล้วแต่บอกตามตรงว่าแรกๆที่เห็น พี่ก็กลัวเหมือนกัน มันเป็นอะไรที่รปภกลุ่มของผู้พี่เนี่ยมักจะคุยกันทุกๆคนเพราะว่าแต่ละคนที่มา ก็จะได้เห็นกับน้องผู้หญิงคนนี้อยู่เป็นประจำ พี่เนี่ยพยายามบอกกับรปภทุกๆคนเลยว่าไม่ว่าใครจะมาแทนพี่เนี่ย พยายามจะบอกว่าอย่ากลัวน้องเขามาดีเหมือนประมาณว่าสร้างขวัญกำลังใจให้กันและกันนี่แหละครับเพราะว่าทุกๆครั้งที่พี่แกเจอ เขาก็จะเฉยๆกันหมด เริ่มจะไม่ค่อยมีใครกลัวแล้วล่ะครับแต่บอกตามตรงว่ามีรปภใหม่ๆเนี่ยมาทีไร ก็มักจะกลัวจนลาออกกันไป เหมือนกับเขามาให้เห็นแบบแวบๆพี่ก็แนะนำให้เขาทำบุญไปอย่าไปคิดถึงเรื่องผีอะไรเลยให้พยายามลืมๆไปซะน้องก็เหมือนกัน อย่าไปคิดมาก คิดซะว่าเราคงเหนื่อยและฝันร้ายไป ตัวของเธอนี่แหละครับก็พยายามบอกกับพี่ว่า หนูจะพยายามคิดแบบนั้นแต่ไม่ว่าจะพยายามลืมเท่าไหร่ครับก็ลืมไม่ได้ ทุกๆครั้งเวลาที่เธอขึ้นหอมาเนี่ย เธอจะนึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเธอตลอดเพราะว่าเสียงสวดมนต์เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้ มันเป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอเนี่ยไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่พอจะจับใจความอะไรต่างๆที่พี่รปภคนนี้เล่าให้ฟังได้ เธอก็พอจะรู้เลยล่ะครับ ว่าสิ่งที่เธอเจอเมื่อคืนก่อนนั้น น่าจะเป็นวิญญาณของผู้หญิงคนนี้ที่พี่รปภเนี่ยต่างเจอกัน และทุกๆครั้งเวลาเธอเดินขึ้นหอก็มักจะนึกถึงผู้หญิงคนนี้ตลอดด้วยความที่ว่าตัวของคุณจูนเองเธอจะมีงานทำเป็นงานพาร์ทไทม์ทำในช่วงวันหยุดเวลาหลังเลิกเรียน จนมีอยู่วันหนึ่งนี่แหละครับหลังจากที่เธอเนี่ยกลับมาจากทำงานพาร์ทไทม์ ได้มีโอกาสไปคุยกับพี่คนหนึ่ง พี่คนนี้เนี่ยเหมือนกับจะเป็นพนักงานของหอพัก พี่แกค่อนข้างที่จะธรรมะธรรมโมแกเข้าวัดทำบุญเธอเลยตัดสินใจถามเรื่องราวเรื่องนี้กับพี่คนนี้ ว่าพี่เนี่ย เคยเห็นผีผู้หญิงคนนี้มาก่อนหรือเปล่าเธอก็เล่าให้ฟังครับว่าสิ่งที่เธอเจอรวมไปถึงเรื่องราวที่เธอรับฟังมาจากพี่รปภด้วย ว่าพี่เนี่ยเจออะไรแปลกๆบ้างไหม พอเล่าให้พี่แกฟังเนี่ยเหมือนกับพี่แกจะตกใจนิดหนึ่ง แกเลยตัดสินใจเล่าแล้วก็กำชับว่า จูน อย่าเล่าเรื่องราวเรื่องนี้ให้กับพนักงานหรือคนอื่นๆในหอพักได้รู้นะ ว่าเรื่องราวที่พี่จะเล่าให้ฟังต่อจากนี้เนี่ยเธอได้ยินมาจากปากของพี่ เรื่องเนี่ยมันมีอยู่ว่า หลายปีมาแล้ว มันมีนักศึกษาคนหนึ่งเขาตั้งท้อง แล้วแอบไปกินยาทำแท้งให้ขับเลือดออกมา เขาแอบรูมเมททำพวกเพื่อนๆหรือรูมเมทเนี่ยเขาไม่อยากให้รู้เลยไปนั่งทำอยู่ตรงบันไดริมขวาสุดของตึก ตรงนั้นเนี่ยไม่ค่อยจะมีใครเดินไป ส่วนมากเนี่ยเด็กในหอนี้ มักจะเดินลงบันไดตรงกลางกันซะหมดตรงที่พี่รปภเนี่ยนั่งเฝ้าเข้าออกอยู่นั่นแหละ แต่ผู้หญิงคนนี้เนี่ย แอบไปทำอยู่ตรงบันไดทางขวาสุด พี่รปภเนี่ยอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จริงแต่แกก็ไม่ค่อยเดินไปแถวนั้นหรอก ตึกหอพักตรงนี้เนี่ยจะมีบันไดลงสามทาง มีบันไดตรงกลางบันไดริมซ้าย บันไดริมขวา นักศึกษาคนนั้นที่แอบไปกินยาตกเลือดเนี่ยเขาเสียเลือดมากอยู่ตรงบันไดฝั่งขวานอนจมกองเลือดอยู่ตรงริมบันไดตรงนั้น และตั้งแต่นั้นมาเนี่ย ทางหอก็ปิดประตูฝั่งนั้นถาวรไม่ให้ใครขึ้นลงฝั่งนั้นอีกเลย ตัวของพี่เองเนี่ยดูแลหอพักมาหลายปี ทุกครั้งที่ต้องอยู่เวรกลางคืน พี่ก็เห็นจนชิน แม้ว่าหอเราเนี่ยพยายามจะทำบุญหอพักหลายครั้ง ประพรมน้ำมนต์ทุกๆปีเพื่อไม่ให้พวกผีหรืออะไรต่างๆเนี่ยออกมารบกวนคนในหอ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมวิญญาณของน้องนักศึกษาคนนี้ ยังไม่ไปไหน หลังจากที่เธอได้รับฟังเรื่องราวจากพี่หอพักคนนี้มา เธอก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติอีกครั้งหนึ่งนี่แหละครับพยายามที่จะลืมไปเพราะรู้อยู่แล้วแหละครับว่าถ้าเกิดเจออะไรแปลกๆหรือได้ยินหรือเห็นอะไรแปลกๆน่าจะเป็นวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นเธอเริ่มกลับมาใช้ชีวิตกลับมาเรียนอะไรต่างๆจนลืมเรื่องราวของผู้หญิงคนนั้นไป จนอยู่มาวันหนึ่งนี่แหละครับหลังจากที่สอบเสร็จในช่วงบ่าย ก็ได้กลับมานอนที่หอ ด้วยอาการอ่อนเพลียกับการอดหลับอดนอนในการอ่านหนังสือสอบมาหลายวัน ในค่ำคืนนี้ในขณะที่เธอนอนหลับไป เธอเริ่มได้ยินเสียง เป็นเสียงเหมือนกับมีเด็กวิ่งเล่นอยู่ใกล้ๆ เสียงนี้เนี่ยเป็นเสียงของเด็กตัวเล็กๆประมาณ สี่ห้า ขวบ วิ่งเล่นอย่างสนุกสนานคนเดียว วิ่งไปหัวเราะไปเฮีย เสียงเนี่ยดังมาก ในใจตอนนั้นเนี่ยคิดว่าน้องของใครมาวิ่งเล่นในหอหรือเปล่า แต่ก็คิดดูดีๆแล้ว หอนี้เนี่ยก็มีแค่นักศึกษานี่หว่าที่ขึ้นมาได้ เธอพยายามนอนฟังดูดีๆครับ เสียงเสียงนี้เนี่ยมันเริ่มเหมือนกับว่าจะเข้ามาใกล้เธอมากเรื่อยๆ จากเสียงที่ได้ยินว่าเป็นเด็กเนี่ยครับวิ่งเล่นซนไปมาอยู่บริเวณหน้าห้อง กลับกลายเป็นว่าเสียงเสียงนี้ มันดังเหมือนกับว่ามาวิ่งเล่นอยู่ในห้องที่เธอนอน และในขณะที่เธอรู้สึกเคลิ้มๆกำลังจะหลับ เหมือนกับว่าเด็กคนนั้นจะวิ่งไปมาอยู่ข้างๆเตียง แล้วก็กระโดดขึ้นมาบนเตียงที่เธอนอน เสียงของเด็กคนนั้นเนี่ยพูดขึ้นมาว่า น้านะน้า แม่หนูไม่ให้เล่นของเล่น อยากได้ของเล่น อยากได้ของเล่น พูดงอแง พูดงอแงอยู่แบบนี้ แล้วเด็กคนนั้นที่กระโดดขึ้นมาบนเตียงเนี่ยก็มาจับแขนของเธอครับ แล้วก็เขย่าเธอเบาๆให้เธอเนี่ยรู้สึกตัว เธอเนี่ยคิดในใจว่าเอาแล้ว ผีอำอีกแล้ว เด็กคนนั้นเนี่ยยังคงพูดซ้ำไปซ้ำมาอย่างนี้เลยครับว่าหนูอยากได้ของเล่นอยากได้ของเล่น เล่นเป็นเพื่อนหนูหน่อย เล่นเป็นเพื่อนหนูหน่อย จากที่เด็กคนนั้นเนี่ยเพียงแค่ยืนจับแขน รอบนี้ครับ จู่ๆเด็กคนนี้เนี่ยเหมือนกับเขาเนี่ยจะค่อยๆกลิ้งตัวไปมา และสุดท้ายเด็กคนนั้นนะครับ ที่มันมานอนอยู่บนเตียงเนี่ย ค่อยๆคลานขึ้นมานอนอยู่บนอกเธอ ตอนนั้นเนี่ยบอกตามตรงว่าตัวของเธอเนี่ยกลัวมากๆครับ ขนเนี่ยลุกซู่ไปทั้งตัว น้ำตาเนี่ยแทบจะไหลออกมา พยายามกั้นความกลัวตัวเองแบบสุดๆ เสียงที่จะร้องออกมาเนี่ยไม่มีเสียงแม้แต่นิดเดียว คิดในใจอย่างเดียวเลยครับว่าอย่ามากวน อย่ามากวน อย่ามากวนเลย เดี๋ยวพี่ซื้อของเล่นมาให้ อย่ามาหลอกกันเลย เดี๋ยวทำบุญไปให้ เดี๋ยวทำบุญไปให้ เธอก็พยายามข่มตาแล้วก็บอกกับผีเด็กตัวนั้นนั่นแหละครับ จนสุดท้ายเนี่ย ผีเด็กตัวนั้นมันก็หายไป ตอนนั้นเนี่ยบอกตามตรงว่าเธอเริ่มไม่แน่ใจแล้วครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือฝันไป แต่ไอสิ่งที่เห็นเสียงที่ได้ยินเนี่ย บอกตามตรงว่ามันชัดมากๆ เสียงของเด็กคนนั้นเนี่ยเธอยังจดจำมาได้ไม่มีผิด ว่ามันเป็นเสียงของเด็กผู้ชายเลยแหละครับ พูดกับเธอว่าอยากได้ของเล่นอยากได้ของเล่นเล่นเพื่อนหน่อย หลังจากที่เธอตื่นขึ้นมาในเช้าวันถัดไป รีบไปที่วัดไปทำบุญให้ ซื้อเสื้อผ้าเด็กซื้อของเล่นอะไรเนี่ยไปถวาย แล้วก็นึกถึงแม่ลูกสองคนนั้นเลย คนที่เป็นแม่ก็คือเด็กนักศึกษาที่ว่าทำแท้ง ส่วนคนเป็นลูกก็คือผีเด็กนั่นแหละครับ ที่ว่าโชคร้ายที่ว่านักศึกษาคนนี้เนี่ยกินยาขับเลือดทำแท้งออกมา โดยปกติแล้วครับ คุณจูนเองเนี่ยจะใช้เวลาหลังเลิกเรียนอยู่ที่หอซะมากกว่า ด้วยความที่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยชอบไปกินไปเที่ยวเหมือนเพื่อนคนอื่นๆ แม้ว่าจะสนิทกับเพื่อนขนาดไหน ก็มักจะปฏิเสธเสมอ เธอเองเนี่ยเป็นคนค่อนข้างที่จะประหยัดหน่อยครับ ไม่ค่อยจะชอบไปนั่งดื่มไปนั่งกินเหมือนเพื่อนคนอื่นๆ คิดว่าอยากทำงานเก็บเงินแล้วก็มีเงินเก็บเยอะๆส่งไปให้ที่บ้านมากกว่า ครอบครัวที่บ้านเนี่ยก็มีสวนยางพาราอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ เธอพยายามที่ใช้เงินแบบประหยัดที่สุด หางานทำบ้างอะไรบ้าง แต่มีอยู่วันหนึ่งครับที่เธอเนี่ยใช้เงินหมดก่อนจริงๆ มันจะถึงสิ้นเดือนอยู่แล้ว แต่มันก็ไปไม่ถึงครับ คิดในใจตอนนั้นว่าอยากจะไปทำงานเป็นแบบพวกพนักงานอยู่ในร้านอาหารนู่นนี่นั่นอะไรไป แต่หวังจริงๆเนี่ยอยากจะไปทำงานอยู่ในร้านกาแฟแห่งหนึ่งในห้างห้างดังครับในจังหวัด ช่วงปิดเทอมเนี่ยเธอก็ไม่อยากจะกลับบ้าน อยากจะทำงานหาเงินแล้วก็เก็บเงินเนี่ยอดออมมาไว้เรียนด้วยในเทอมถัดไปอะไรต่างๆนานา จนกระทั่งเธอได้ไปสัมภาษณ์งานนี่แหละครับ เป็นงานในร้านกาแฟในห้าง ก็ได้งานจริงๆครับ เธอเนี่ยพยายามทำงานเก็บเงิน ได้เงินมาเนี่ยก็ซื้อกับข้งกับข้าวเนี่ยกลับไปกินที่ห้องทุกๆครั้ง แต่ว่าการซื้ออาหารกลับไปกินที่ห้องของเธอเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับทุกๆคนนะครับ เวลาเลิกงานซื้ออาหารแล้วก็ไปนั่งกินในห้องใช่ไหม แต่คุณจูนครับ เธอเองเนี่ยจะแบ่งอาหารส่วนหนึ่งใส่ในกระทงใบไม้ แล้วเอาไปวางที่บันไดล่างสุด จะได้ไม่มีใครเห็น ตลอดช่วงปิดเทอมที่เธอทำงานนี่แหละครับ เวลากลับมาถึงหอ เธอจะทำอาหารเอาอาหารนี่แหละครับ ใส่กระทงไปวางอยู่ตรงบันไดตรงแถวๆนั้น แต่ว่าทุกๆครั้งที่วางอาหารเสร็จ เธอจะไม่กลับหันหลังไปมองดูนะครับ ทำกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยเธอบอกว่าเธอกลัวทุกๆครั้ง แต่ด้วยความสงสารวิญญาณแม่ลูกคู่นั้น เธอเนี่ยก็อยากจะทำให้ครับ เต็มใจที่จะทำให้แม้ว่าตัวเองเนี่ยจะกลัวก็ตาม แต่เธอเนี่ยบอกว่าหลังจากที่ทำแบบนี้ให้ครับ ทำไปให้เนี่ยก็ไม่ค่อยฝันหรือเห็นอะไรแปลกๆอีกเลย แต่เธอเองก็ยังกลัวอยู่ดี เธอได้นำเรื่องราวทั้งหมดนี้แหละครับ ไปเล่าให้กับเพื่อนคนหนึ่งฟังว่าเธอเนี่ยเอาอาหารไปวางที่บันไดแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว เพื่อนก็ตกใจมากครับ บอกว่าที่เธอทำไปเนี่ยรู้ไหมว่ามันเป็นการเลี้ยงผีนะ มันเป็นการผูกมัดให้เขาเนี่ยอยู่กับเธอไม่ไปไหน ต้องพึ่งพาอาศัยกัน เพื่อนเนี่ยพยายามเตือนเธอว่าให้หยุดทำแบบนี้ ตอนนั้นเองเนี่ยเธอก็พยายามคิดครับว่าเอาไงดี ถ้าสิ่งที่เพื่อนบอกมันจริงก็น่าจะต้องหยุดจริงๆแหละ แต่ด้วยความที่เธอเนี่ยเห็นใจจริงๆครับ เลยตัดสินใจว่างั้นไปอธิษฐานบอกกับสองแม่ลูกคู่นั้นก่อนดีกว่าว่า ครั้งนี้จะเป็นการให้อาหารครั้งสุดท้ายแล้ว หลังจากนี้เนี่ยอาจจะช่วยอะไรไม่ได้มากแล้ว ก็ต่างคนต่างอยู่ พอถึงวันที่เธอเอาอาหารไปให้นี่แหละครับ เธอก็บอกไปเลยว่าให้ไปสู่สุคตินะไม่ต้องห่วงแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็หันหลัง แล้วก็เดินออกไป หลังจากวันนั้นมาครับที่เธอบอกกล่าวอะไรเนี่ยเธอก็ไม่ค่อยเจอหรือฝันเห็นอีกเลย จนกระทั่งเนี่ยทุนจูนเรียนจบกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้ไม่มีเรื่องลี้ลับอะไรเกิดขึ้นกับเธออีกเลย นี่ก็เป็นหนึ่งประสบการณ์ครับที่ตัวของเธอเนี่ยไปพบเจอมาในหอพักรั้วของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ผมต้องบอกตามตรงเลยครับว่าเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยต้องใช้วิจารณญาณจริงๆนะครับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นตัวของเธอเองครับที่ได้พบเจอมารวมไปถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เธอรับฟังมาเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์บอกเล่าจากพี่รอปอภบ้างจากคนดูแลหอบ้างยังไงนะครับเรื่องราวแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนจริงๆเรื่องราวเรื่องนี้ผมให้คะแนนเก้าเต็มสิบเลยแหละครับคือหลอนสุดๆตั้งแต่คืนแรกเลยแหละครับที่ว่าเธอเนี่ยเห็นว่ามีเงาคนเดินไปเดินมาและคิดว่าเป็นพี่รูมเมทแต่มันไม่ใช่คืนแรกเนี่ยเธอเห็นวิญญาณของผู้หญิงคนหนึ่ง น่าจะเป็นวิญญาณของคนที่ทำแท้ง ส่วนอีกรอบหนึ่งที่เธอเห็นว่าเป็นวิญญาณเด็ก ผมไม่แน่ใจว่าเป็นวิญญาณของเด็กที่คนนั้นทำแท้ง หรือว่าเป็นวิญญาณของเด็กที่เสียชีวิตในสถานที่ตรงนั้น ยังไงนะครับถ้าใครพักอยู่ในหอพักในสถานศึกษาแห่งนี้ แล้วเจอเรื่องอะไรแปลกๆเนี่ยลองคอมเมนต์บอกเพื่อนๆหน่อยนะครับว่าคุณเองเนี่ยไปเจออะไรมาบ้างเดี๋ยวคอมเมนต์ไหนน่าสนใจเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ด้านบนให้เช่นเคย ก่อนจากกันไปในค่ำคืนนี้ ถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญ เราคือพวกเดียวกันใครที่กำลังรับฟังอยู่ในหอพักแล้วก็ ขอให้คุณโชคดี ไม่เจอเรื่องราวสยองขวัญเหมือนกับเรื่องราวเรื่องนี้ ที่ผมเล่าให้กับคุณฟัง ขอให้คุณนอนหลับฝันดีก่อนนอนอย่าลืมสวดมนต์ด้วยแหละครับ แต่ถ้าว่าสวดแล้วมีเสียงแทรกเข้ามา ก็ขอให้คุณนั้น อย่าหยุดสวด ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ